พุธลดโหดสัปดาห์นี้ขนสินค้าราคาพิเศษให้เหล่านักช็อปช็อปได้อย่างจุใจเช่นเดิม โอกาวาพัดลมตั้งพื้นขนาด สิบหก นิ้ว รุ่น โอ เอ สองหกเก้าหก กระจายความเย็นได้อย่างสม่ำเสมอ ตัวเครื่องทำจากพลาสติก พี พี อย่างดี ปรับระดับความแรงได้ถึง สาม ระดับ มีปุ่มปรับความสูงของพัดลมในระยะ แปดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ถอดล้างง่ายไม่ต้องใช้เครื่องมือในการถอด มาพร้อมกับมาตรฐานมอก เก้าสามสี่ สองห้าสามสาม In My Home ราวตากผ้าสแตนเลสรุ่น X ราวตากผ้าคุณภาพดีมีฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลาย สามารถตากผ้าได้อย่างเยอะ เหมาะสำหรับที่อยู่อาศัยขนาดเล็ก มีพื้นที่ใช้สอยจำกัด หรือครอบครัวใหญ่ที่ต้องการราวตากผ้าเพิ่ม เคลื่อนย้ายสะดวก ตากผ้านวมได้อย่างสบาย ทวิตตี้ทวายดาร์กช็อกโกแลต ห้าสิบเก้า กรัม หก ชิ้น ราคาเพียง หกสิบหก บาท กรอบนอกนุ่มในหอมอร่อยน่ารับประทาน เอาใจคอขนมขบเคี้ยว กูริโกะป๊อกกี้ รสสตรอเบอรี่ และรสช็อกโกแลต ราคาพิเศษเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท จากปกติ สองร้อย บาท หนึ่ง แพ็ค บรรจุ สิบ กล่อง พี่ๆ อย่าลืม flash sale ให้กับลูกค้าเพื่อกระตุ้นยอดขายให้กับร้านสาขาของเรานะคะ พุธลดโหดสัปดาห์นี้ขนสินค้าราคาพิเศษให้เหล่านักช็อปช็อปได้อย่างจุใจเช่นเดิม โอกาวาพัดลมตั้งพื้นขนาด สิบหก นิ้ว รุ่น โอ เอ สองหกเก้าหก กระจายความเย็นได้อย่างสม่ำเสมอ ตัวเครื่องทำจากพลาสติก พี พี อย่างดี ปรับระดับความแรงได้ถึง สาม ระดับ มีปุ่มปรับความสูงของพัดลมในระยะ แปดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ถอดล้างง่ายไม่ต้องใช้เครื่องมือในการถอด มาพร้อมกับมาตรฐานมอก เก้าสามสี่ สองห้าสามสาม In My Home ราวตากผ้าสแตนเลสรุ่น X ราวตากผ้าคุณภาพดีมีฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลาย สามารถตากผ้าได้อย่างเยอะ เหมาะสำหรับที่อยู่อาศัยขนาดเล็ก มีพื้นที่ใช้สอยจำกัด หรือครอบครัวใหญ่ที่ต้องการราวตากผ้าเพิ่ม เคลื่อนย้ายสะดวก ตากผ้านวมได้อย่างสบาย ทวิตตี้ทวายดาร์กช็อกโกแลต ห้าสิบเก้า กรัม หก ชิ้น ราคาเพียง หกสิบหก บาท กรอบนอกนุ่มในหอมอร่อยน่ารับประทาน เอาใจคอขนมขบเคี้ยว กูริโกะป๊อกกี้ รสสตรอเบอรี่ และรสช็อกโกแลต ราคาพิเศษเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท จากปกติ สองร้อย บาท หนึ่ง แพ็ค บรรจุ สิบ กล่อง พี่ๆอย่าลืม hard sale ให้กับลูกค้าเพื่อกระตุ้นยอดขายให้กับร้านสาขาของเรานะคะ พุธลดโหดสัปดาห์นี้ขนสินค้าราคาพิเศษให้เหล่านักช็อปช็อปได้อย่างจุใจเช่นเดิม โอกาวาพัดลมตั้งพื้นขนาด สิบหก นิ้ว รุ่น โอ เอ สองหกเก้าหก กระจายความเย็นได้อย่างสม่ำเสมอ ตัวเครื่องทำจากพลาสติก พี พี อย่างดี ปรับระดับความแรงได้ถึง สาม ระดับ มีปุ่มปรับความสูงของพัดลมในระยะ แปดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ถอดล้างง่ายไม่ต้องใช้เครื่องมือในการถอด มาพร้อมกับมาตรฐานมอก เก้าสามสี่ สองห้าสามสาม In My Home ราวตากผ้าสแตนเลสรุ่น X ราวตากผ้าคุณภาพดีมีฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลาย สามารถตากผ้าได้อย่างเยอะ เหมาะสำหรับที่อยู่อาศัยขนาดเล็ก มีพื้นที่ใช้สอยจำกัด หรือครอบครัวใหญ่ที่ต้องการราวตากผ้าเพิ่ม เคลื่อนย้ายสะดวก ตากผ้านวมได้อย่างสบาย ทวิตตี้ทวายดาร์กช็อกโกแลต ห้าสิบเก้ากรัม หก ชิ้น ราคาเพียง หกสิบหก บาท กรอบนอกนุ่มในหอมอร่อยน่ารับประทาน เอาใจคอขนมขบเคี้ยว กูริโกะป๊อกกี้ รสสตรอเบอรี่ และรสช็อกโกแลต ราคาพิเศษเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท จากปกติ สองร้อย บาท หนึ่ง แพ็ค บรรจุ สิบ กล่อง พี่ๆอย่าลืม hard sale ให้กับลูกค้าเพื่อกระตุ้นยอดขายให้กับร้านสาขาของเรานะคะ